มีแต่วิธีเดียวเขาต้องไปสร้างกลุ่มบนใหม่ ปั้นทีมกลุ่มใหม่ให้เขาในการปั้นอย่าขึ้นปั้นให้เจ้าของรวยไหม ปั้นให้เขาได้เงินติ เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าได้เองท่านเข้าใจบ่วิธีเฮ็ดเลยนะ มุ่งมั่นไอ้ ไอ้เอาไงคนไก่ตัวเขาหันก็ถือว่าเป็นลูกค้าไปซะคันว่าแบบบ่ม่วนเนี่ยเด้อเอาย้ำแบบบ่ม่วนเนี่ยยั่วใส่ไปเป็นวันไปเจ้าซื้อไปเด้อใส่ไปเด้อเฮ็ดไปคนข้างตัวเขาเนี่ยไก่ไก่เขาเนี่ยมันบ่เฮ็ดให้เขารวยดอก บ่เฮ็ดให้เขารวยดอกจะได้ก็บ่รวยแต่คนเฮ็ดให้เขารวยบ่แม่นกลุ่มนี้พูนกลุ่มเมืองอื่นแขวงอื่นแต่ว่าเฮาต้องตั้งใจไปซอยเหลือเขาและเขาจะตั้งใจเฮ็ดเต็มที่เพราะเขามีพี่น้องเพิ่ม เขาจะเขาเห็นเขาได้เงินเขาเฮงหักแพงเขาเขาก็กระจายลงไปลึกๆๆเขาก็ไปซอยกันเซ ฟังใส่นอนไปเซกับเขาเฮ็ดกับเขาฟังขวาไปเซเฮ็ดกับเขาตั้งใจให้เขาได้ย้อนฝีมือเฮานี่คือการเชื่อมคนบ่แม่นการมานั่งหามาหาคนได้เงินแล้วก็เอาเฮ็ดได้ลุยได้จะเฮ็ดตี้แล้วพาบ่เฮ็ดอ๋อตายแล้วบ่เห็นเฮ็ดว่าอันนี้คือเกินว่าขั้นเบสิกของการเฮ็ดธุรกิจเครือข่ายเนาะและเขาต้องเข้าใจความหมายของเครือข่ายก็คือทุกๆคนต้องเฮ็ดธุรกิจ บ่แม่นเข้ามาแล้วก็นั่งเอามันบ่มี เข้ามาแล้วบ่มีการซื้อบ่มีการขายธุรกิจอันบ่เกิดบ่มีนักธุรกิจจักคนเลยใต้องค์กรบ่เป็นไปบ่ได้ท่านมันจะเป็นธุรกิจมันจะเป็นเครือข่ายก็เหมือนเฮาขยายเซเว่นไปแล้วปั๊บเหมือนเนี่ย อ่าใครเป็นสายขวานะฝั่งซ้ายนี่สิบสาขาฝั่งขวาสิบสาขาเปิดไปเพิ่มตอนถ้าเปิดไปไหมครับก็รวยเนาะเขาได้ค่าแนะนำเนาะ แต่เปิดไปได้สามเดือนสิบสาขาฝั่งซ้ายปิดหมดย้อนอิจฉา อิจฉากันเองฝั่งขวาปิดหมดอิจฉากันเองแนวแล้วย่อมันบ่มาแล้วมันสิได้เงินแต่ละมื้อได้จังได๋ มันสิมา passive income ได้จังได๋เพราะว่าทุกสาขาแล้วก็ในนามเฮาผู้ส่วนเป็นแม่ทีมบ่มีการฝึกอบรมอีกแค่จะสิขายได้ บ่มี บ่มีอีกนะเฉยมีแต่ให้ได้ในแล้วมันมันรวยง่ายบ่ในบ่ชีวิตนะกับการลงทุนแค่นี้นะมันเป็นไปบ่ได้ท่านเป็นไปบ่ได้ขนาดลงทุนเป็นสิบ สิบล้านมันยังเจ๊งท่านสิบล้านบาทนะมันยังเจ๊งคันพฤติกรรมแบบนี้ได้มันบ่แม่นให้เข้าใจเด้อมันต้องดีกว่านี้มันต้องเก๋ากว่านี้มันต้องสุดยอดกว่านี้มันจังไปได้ฉะนั้นเพชรเมืองลาวเขาเฮ็ดนี่นะบองตัวแบบเฮ็ดในนามมีความรู้บ่แม่นเฮ็ดมีในนามแบบสิเอาเงินนะท่านเฮ็ดในนามแบ่งปันเฮ็ดในนามจากการซื้อขายกันจริงๆอยากให้คนเข้าใจง่ายๆบอกต่อง่ายๆส่งต่อง่ายๆบ่แม่นการไปไล่ล่าเพื่อแบบนั้นมันบ่ถูกท่านอยู่ไปก็บ่รวยดอกเดี๋ยวนั้นบ่มีทางเดี๋ยวมันก็สุดบุดมันบ่ได้ฉะนั้นเนาะคำว่าสาขาขยายธุรกิจก็คือมันต้องเกิดการ ซื้อขายได้จริงทุกๆสาขาถ้าท่านสามารถเฮ็ดได้แบบนี้เด้อตัวท่านบ่ต้องคิดหยังถ้าอยากประสบความสำเร็จในการเริ่มธุรกิจบัดนี้หัวข้อเฮา ตั้งใจมาทำบิดนี่ท่านตั้งใจมาแบบนี้ ตั้งใจมาเฮ็ดธุรกิจเองก่อนคำว่าธุรกิจก็คือเอ้าข่อยไปสิไปลงทุนเปิดห้างข่อยก็บ่มีเงินไปเปิดห้างตกแต่งห้างซื้ออย่างน้อยก็เป็นแสนบาทแล้วเด้จังสิได้ห้างหนึงเด้บ่ท่านว่าสิหาลูกค้าซำใดจักสิเก่งจักสิไปแล้วก็เบิ่งสภาพแวดล้อมบ้านเมืองเจ้าคนก็อิจฉากันกายห้างเฮาก็มีอ่ะบ่อยากซื้อนะข่อยอิจฉาเจ้านี่คือความเป็นบ้านเฮาอีกเด้มันบอกถึงบ้านเฮานำเด้อ่าของก็กองแล้วบัดนี้ยืมเงินธนาคารมาอื้อ อ้าวสิไปใส่เขาธนาคารเขาก็ต้องมีระบุว่าเก็บเดือนเท่าใดเท่าใดเจ้าก็ต้องได้รับผิดชอบเงินธนาคารที่ยืมมาแล้วเปิดห้างตกแต่งจะให้มันสีงามสีทางใดทำอิดก็ม่วนเนาะตอนเฮาทาสีหานมันก็ม่วนแล้วบัดไป สองสาม เดือนไปเลยโอ้ยแมงมุมเต็มหมดบัดนี้แมงมุมเต็มหมดเลยเออหกกับหกแล้วบัดนี้เพราะว่าอย่างอารมณ์มันเปลี่ยนมันบ่คือตอนมือทำอิดที่เฮาเฮ็ด ฉะนั้นมาเบิ่งเฮาตั้งใจมาค้าขายแทนที่ว่าสิไปลงทุนเฮ็ดแบบนั้นบ่เฮ็ด มาเฮ็ดเป็นแบบระบบเครือข่ายแต่ให้เข้าใจธุรกิจเครือข่ายว่าเฮามาเฮ็ดธุรกิจเฮาบ่ได้มาไล่ล่าคนกินหัวคิวแล้วก็ทิม เนาะ ธุรกิจเฮานี่ต้องเน้นหลักทำอิฐเลยถ่ายจากหลอดก็คือเฮาถนัดเรื่องใดเริ่มต้นจากจุดนั้น ท่านคือตามเด้อถนัดเรื่องใดเริ่มต้นด้วยจุดนั้นมาหาความถนัดเจ้าของก่อนอันใดที่เฮาโดดเด่นอันใดที่เฮาเว้าไปแล้วโอเคมันมันเกิดเป็นเงินกลับมาถ้าว่าเฮาโดดเด่นเรื่องแล้วข่อยก็เอาสินค้าไปขายเขาซื้อรถข่อยเป็นนักขายออนไลน์อยู่แล้วข่อยมีห้านออนไลน์เขาเชื่ออยู่แล้วเริ่มต้นจากสถานเอาของไปขายออนไลน์ ขายก่อนบ่ต้องไปขึ้นได้ขายขายสร้างฐานลูกค้าฐานฐานลูกค้าอย่ามีเข้ามา อย่าเค็ดจังซั่นอยู่ข่อยข่อยขี้คร้านเขาแสดงว่าจะบ่แม่นนักธุรกิจแหละบ่แม่น บ่แม่นบ่ว่าต้องเฮ็ดธุรกิจที่ขายดอกท่าน ไปเฮ็ดอย่างอื่นก็ได้คั่นเดี๋ยวนี้ไปเปิดห้างติแล้วก็บอกโอ๊ยข่อยขี้คร้านเฝ้าห้างนี่ เอ๊ะมาสิอยากเฮ็ดจังซั่นอยู่ดอกข่อยขี้คร้านเฝ้าห้างจบเด้บ่แม่นธุรกิจแหละมันบ่แม่นแหละมันหมายว่าเจ้าต้องเป็นหนี้ตลอดชาติขนาดนั้นมันเป็นไปบ่ได้เพราะว่าธุรกิจมันไปต่อบ่ได้เนาะธุรกิจของท่านที่ว่ามันไปต่อบ่ได้ฉะนั้นถ้าเราเริ่มถนัดเนาะบัดนี้การขายบัดนี้คันเราเริ่มถนัดขายสินค้าเฮานี่เป็นหยังคือหลายแท้ในระบบบริษัทเฮาปัจจุบันเจ็ดร้อยกว่ารายการเลย เฮาเฮ็ดมากก็เพื่อตอบสนองกับตัวของแต่ละคนว่าเจ้าจะขายเจ้าเริ่มจะมาขายแบบใด คันกาแฟเขาขายหลายแล้วก็อย่าขายอย่าสิเปรียบเทียบเจ้าของกับผู้อื่นติเห็นอยู่ในกลุ่มโอ้ยเขาขายสบู่ดีๆข่อยขายบ่ได้นะข่อยท้อเมื่อท้อตัวนั้นแล้วก็อย่าขายมัน เขาจะบอกก็อย่าขายมันก็ต้องไปหาจุดเด่นใหม่ที่มันเหมาะสมกับตัวเฮานักธุรกิจต้องหาวิธีไปข้างหน้าให้ได้เสมอในทางการที่เอาความถนัดของเขาที่มันเป็นเงิน มันเป็นเงินเรื่องใดดึงตัวนั้นเข้ามาท่าน แล้วก็ขายไปเรื่อยๆขายไปเรื่อยๆบ่ต้องส่วนไปก็ได้นะขายไปเรื่อยๆขายไปเรื่อยๆให้คนอื่นหูจักว่าเฮานี่คือคนขาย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 อ่า คันเฮาหาลูกค้าจริงๆข้าพเจ้าคือว่าท่านนั่งอยู่นี่หาบ่ยากดอกท่านเก่งเบิดทุกคนเก่งเบิดทุกคนอยู่นี่ขายได้หมดทุกคน แต่ว่าไอ้ที่ท่านท้อสิ่งที่ท่านเจ็บสิ่งที่ท่านปวดสิ่งที่ท่านอยากเลิกกันเพราะท่านพยายามไปเฮ็ดในสิ่งที่ตัวเองบ่ถนัด ท่านพยายามไปเฮ็ดในสิ่งที่ตัวเองหั่นแม่น อยากได้มันมาแต่ว่าท่านบ่มีวิธีเฮ็ดท่านท่านบ่ถนัดท่านบ่เก่งเรื่องนั้นท่านพยายามไปสุดท้ายมามันกดดันเจ้าของแล้วเฮาเลิกบัดนี้ อีหลีเด้เลิกนะอายหมู่ วิธีเฮ็ดธุรกิจต้องเริ่มต้นในสิ่งที่เฮาถนัด อย่าสิพยายามไปเป็นในสิ่งที่คนคนอื่นนั่นเป็น เห็นเขาเป็นเขามีเขาได้อยากเป็นคือเขาแล้วตัวเองเฮ็ดบ่เป็นแล้วก็พยายามไปแล้วก็ว่าเจ้าของคักสุดท้ายมาบัดมันหักมาแล้วเฮาเจ็บเนาะฉะนั้น คนเลิกในธุรกิจขายนี่บ่แม่นย้อนว่าเฮาขายบ่ได้ ย้อนว่าเฮานี่ไปใส่ใจกับสมาชิกบ่กี่คนที่มันบ่เอาทานเฮาผัดคุ้มคนบ่ได้เฮาผัดบ่จักบริหารเขาบ่เป็นบ่จักจิตใจคนบ่จักจิตวิทยาบ่จักการขับเคลื่อนแน่เฮาคุมตัวนี้บ่ได้มันเลยเฮ็ดให้เฮานี่ท้อ